นี่เข้าใหม่ครับ ท็อปสุดเบนซิน สองจุดห้า จี ครับ ปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ โคตรน่าใช้ครับ ได้แม็กสิบแปด แล้วนะ มีเกียร์ แปด speed ครับ เวลามันปรับเกียร์มัน smooth กว่า ใบบอศูนย์อยู่ครบครับ เบาะแน่นๆตึงๆ เบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย มีซันรูฟให้คุณแล้วด้วยนะ ใครสนใจคันนี้ครับ ฟังก์ชันครบครับ ท็อปสุดเบนซิน สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ รีวิวให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน กว่าๆใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กที่บริษัทเพชรยนต์ครับสาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับวันนี้ผมอยู่ที่โกดังสามครับโกดังเก็บรถเข้าใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์เมื่อวานนี้มีรถเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะเติมสต็อกหลายคันเลยประมาณสักสิบคันได้นะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับมีเข้ามาใหม่นะ สองจุดห้า ตัว G ครับสองคันนะสำหรับ Camry นะครับมี สองจุดห้า จี เข้ามาสองคันมีสีบรอนซ์ครับเป็นปี สิบเก้าคันนั้นไมล์ แปดหมื่นสามพัน ราคาจะ เจ็ดเก้าเก้า ใครสนใจทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้ส่วนคันนี้ครับจะเป็น สองจุดห้า จี ครับเป็นปี สิบเก้า ครับที่ผลิตปลายปีจดปี ยี่สิบ นะครับ สิบเก้า มันมันผลิตปลายปีแล้วนะครับประมาณ สอง เดือนสุดท้ายของปีอะนะแล้วก็จดทะเบียนครับตอนปี ยี่สิบ ไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน คุณไมล์น้อยนะครับ สองจุดห้า จี นี่มันน่าใช้นะใครอยากได้ Camry ไว้ขับสักคันนะผมว่า สองจุดห้า จี ถ้าคุณดูแบบเบนซินล้วนนะ สองจุดห้า จี มันน่าใช้กว่าครับขับดีกว่าขับสนุกกว่าหนึ่งเลยนะจุดที่มันมีแล้ว สองจุดศูนย์ จี ไม่มีนะ หนึ่งเลยคือเกียร์ครับเกียร์เขาได้แปด speed แล้วนะการการเขาเรียกว่าการมันเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติอ่ะมันจะ smooth กว่านะได้เกียร์แปด speed ครับสองแรงม้าดีกว่านะได้เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีแรงแรงม้าเยอะกว่านะและที่สำคัญนะครับตัวล้อครับได้ล้อสิบแปดแล้วดูสวยขึ้นนะครับล้อแปดสิบแปดยางรันแฟตแบบนี้นะครับนี่ล้อสวยเลยนะล้อจะไม่เหมือนกับตัว หนึ่งจุดหก จี เอ่อตัว สองจุดห้า จี ขออภัยนะครับแล้วก็มีซันรูฟให้ด้วยนะครับเหมาะเหมาะกับใครเหมาะกับผู้บริหารครับที่เน้นขับเองคุณขับสนุกกว่าแน่นอนนะมี paddle shift ให้ด้วยคุณสามารถเปลี่ยนเกียร์นะเวลาคุณขับไกลๆผ่านมอเตอร์เวย์อะไรแบบนี้นะคุณสามารถเปลี่ยนเกียร์นะครับได้เลยนะคันนี้คุ้มค่าครับป้ายแดงออกมาล้านห้าห้าหมื่นหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นตอนนี้แค่แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ สองจุดห้า จี ไม่แค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน เป็นรถผู้บริหารครับมือเดียวหมดสัญญาเช่าปาวาศูนย์อันนี้คือสภาพแรกรับครับรถเกรด A รถยังไม่ได้ยังไม่ได้ล้างใดๆนะครับถ่ายให้พี่ๆรับชมก่อนใครครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปีครับถ้าคุณจัดยาวๆเจ็ด เจ็ด ปีก็ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สี่จุดสี่เก้า ถึง สี่จุดเจ็ดเก้า ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆครับได้สีดำตัวท็อปสุดของเบนซินครับ สอง จุดห้า ตัว G น่าใช้ครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ Line at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับ และทุกคันนะของเพชรยนต์ครับ เรามีบริการตรวจรถให้ครับ สองร้อยสิบห้า จุดโดยชิค ตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีให้แต่คันนี้นะ ผมดูคร่าวๆแล้วดูรอบคันแล้วดูโครงสร้างมันแล้ว ตรวจยังไงก็ ห้า ดาวเต็มครับ แรกรับสวยขนาดนี้ ยังไม่ได้ล้างนะ ย้ำนะ ตรวจครับ body ภายนอกห้องโดยสารภายใน ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมให้พี่ๆตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีเป็นแบบไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับส่งให้จากบริษัทตรวจรถครับใครสนใจคันนี้รีบจัดเลยอยู่ไม่นานแน่นอน สองจุดห้า จี ไม่น้อยนะครับ น่าใช้แบบนี้ ไฟหน้าครับเป็นแบบ แอล อี ดี Projector แล้วนะมี Daylight ครับ และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะส่วนตรงนี้ครับ ด้านหน้านะมีเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเราจะเลี้ยวอะไรเนาะก็จะมีไฟเตือนนะครับ มีแจ้งเตือนข้างในนะ ติดๆนิดหน่อยแล้วก็จะมีเป็นไฟเตือนด้วย blind spot มีให้แล้ว เซ็นเซอร์หน้า สอง เซ็นเซอร์หลัง สี่ ครับ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงสวยๆ ขออภัยนะครับ รถยังไม่ล้างนะ มีรอยฝุ่นคราบน้ำฝนเล็กๆ น้อยๆนะรถสวยเลยนะ คันนี้เผื่อใครสนใจครับ ทักมาได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับ ได้แม็กสิบแปดนะ ยางนะครับ ได้กู๊ดเยียร์กลางปีนะ สัปดาห์ สามสิบสาม ครับ ปี สองสี่ โอ้โห ใช้ต่ออีก สาม ปี ชิวๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ กระจกพับข้างปรับไฟฟ้า มี blind spot ให้คุณแล้วนะครับ ไฟส้มๆเตือนนะ เวลาใครจะมาแซงนะ เวลาใครจะมาเบียดนะ มีไฟเตือนนะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมคมครับบนล่างสวยๆเลย รับประกันครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์คัดเกรด A ครับ ที่เพชรยนต์ รถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทครับ แม็กสิบแปดแล้วเรียบร้อย กันชนไม่มีร่องรอยใดๆนะ อันนี้คือแรกรับเข้าใหม่นะ ยังไม่ได้ล้างนะครับ เซ็นเซอร์หลังมี สี่ จุดครับ เป็นเซ็นเซอร์แบบที่เขาไม่ได้ติดเองอะนะ เป็นแบบว่าผลิตจากโรงงานมันจะเรียบๆแบบนี้เนี่ยไฟท้าย แอล อี ดี Light Guide ครับนะ ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guide แล้วนะ โลโก้นะครับ โตโยต้านะ สัญลักษณ์ Camry อยู่ครบๆนะ สองจุดห้า จี แบบนี้น่าใช้ครับ ฝาท้ายเราสามารถกดปุ่มเบาๆนะ แล้วมันจะมีเป็นโช้คครับ เด้งเปิดให้เองนะครับ แบบนี้นะ ตามสไตล์ของ Camry เขานะคันนี้เอาไปใช้งานต่อยาวๆครับ คุณไม่ผิดหวัง มาดูด้านด้านฝาท้ายกันตรงนี้ นี่นะครับ สีด้านๆเดิมๆครับ ซีลเรียบๆแบบนี้เดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ หัวน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับใดๆนะ รถสวยสภาพดีครับ พยายามถ่ายให้ดูละเอียดนะ เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง ดูจบคุณตัดสินใจได้เลยครับ นี่นะโลโก้ไทยโคอิโตะครับ หัวน็อตฝาท้ายล่ะ นี่สามเหลี่ยมคมเดิมๆนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับ รถสวยน่าใช้ ตะเข็บข้างเดิมๆ คานหลังตรงๆแบบนี้นะครับอ่าใครสนใจนะสำหรับ Camry สักคันทักมานะ อันนี้เขามีอะไรเนี่ยถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะ พวกนี้รถผู้บริหารนะ ก็เป็น safety เขาอะครับ มีไว้ให้นะ โครงสร้างทางด้านหลังครับ ด้านในเดิม นี่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบๆครับล้อสำรองเป็นล้อแม็กนะและโครงสร้างทางด้านหลังครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกลับไมค์กอไม้แน่นอนนะ สองจุดห้า จี ครับรถสวยน่าใช้แบบนี้เอาไปใช้งานต่อครับยาวๆคุ้มๆครับน่าใช้นะครับสนุกกว่าการเปลี่ยนเกียร์อะไรแบบนี้นะครับแล้วมันไม่อืดด้วยนะมันได้ประมาณสองร้อยม้านะครับสองร้อยม้าแล้วก็เรื่องของเอ่อเครื่องยนต์นะได้ สองพันห้าร้อย ซีซีครับล้อแม็กสิบแปดนะผมบอกเลยว่าน่าใช้ครับ Paddle Shift มีนะเวลาคุณขับทางไกลอะไรแบบนี้คุณก็ อยากขับสนุกคุณก็ change เกียร์เองได้นะเครื่องแรงครับนะมันดูหรูหราแบบนี้แต่บอกเลยว่าแรงนะได้สองร้อยกว่าม้านะครับแล้วก็มีในส่วนของเครื่องยนต์เป็น สองพันห้าร้อย ซีซีครับสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามารถสวยไมล์น้อยนะไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน ครับปีสิบเก้าปลายปีจดยี่สิบอยู่ไม่นานแน่นอนครับสนใจก็รีบติดต่อเข้ามามามาดูภายในกันดีกว่านะครับภายนอกเราดูกันแล้วนะสภาพดีนะครับมีคราบน้ำฝนหน่อยๆนี่ blind spot ฝั่งนี้ก็มีนะกุญแจเป็น keyless แล้วครับภายในได้เป็นเบาะดำคอนโซลดำนะครับแบบดิบๆเดิมๆนะคุณดูดิที่เขาห้อยอยู่บนตรงเนี่ย ยังอยู่เลยนะครับยังไม่ได้เอาออกเลยนะใบปอศูนย์ก็ห้อยอยู่ครับได้ push start แล้วนะครับตรงนี้ก็มี memory seat ให้สองจุดครับ ตัวใหม่ที่มันเข้ามา Minor Change อ่ะ สองจุดห้า Sport ไม่มีนะตรงเนี้ย Memory Seat คันนี้มีให้กระจก All Auto ครับพับข้างปรับแบบไฟฟ้าได้นะกดตรงกลางเป็นออโต้ครับอันนี้ก็คือเราปรับเองนะครับอ่ะใครสนใจก็ทักมาได้นะคันนี้นี่เบาะครับสภาพโคตรดีเลยคุณแน่นๆตึงๆครับตรงนี้ปรับได้แปดทิศทางนะมีที่ดันหลังให้แล้วเรียบร้อยครับเบาะใหญ่ๆแน่นๆมาดูภายในดีกว่านะท็อปสุดเบนซินในยุคปี สิบเก้า ยี่สิบนะครับคันนี้เลยนะครับอ่ะมาดูตรงนี้กันนะเรือนไมล์ครับนี่ใหญ่ๆนะดูง่ายๆนะครับโลโก้โตโยต้านะจงจอเนี่ยใช้งานง่ายนะการแจ้งเตือนอะไรต่างๆเขาจะเตือนตรงนี้นี่ไมล์คุณดูไมล์เขาดิแปดหมื่นหนึ่ง ไมล์แท้ไมล์เดิมครับไมล์แค่แปดหมื่นหนึ่งพวงมาลัยหุ้มหนังให้เรียบร้อยครับมี cruise control นะตรงนี้ก็ปรับโหมดต่างมาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับเลขไมล์ครับไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์แค่แปดหมื่นหนึ่งนะรถสวยน่าใช้เลยนะครับอันนี้ก็มีกล้องถอยมีจอ touch screen อะไรต่างๆให้ครบแล้วครับแอร์นะเป็นแบบ dual zone แบบนี้นี่มีแท่นชาร์จไร้สายให้ครบแล้วนะ power outlet นะครับตรงนี้มีเนาะ อ่ะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ นะครับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ครับแปด speed ตามที่ผมแจ้งไปนะได้เกียร์แปด speed ครับมีโหมด Eco Normal นะ brake hold มีให้นะกุญแจเป็น keyless ครับตรงนี้ก็ตกแต่งเป็นลายไม้อะไรต่างๆแล้วนะครับรถสวยน่าใช้ครับไมล์ไม่เยอะนะมี cruise control นะครับโหมดต่างๆใช้งานง่ายๆตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะครับแล้วตรงนี้ครับกระจกนะเราสามารถปรับเป็น all auto ได้นะตรงนี้เราก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับนี่นะปรับไฟฟ้าได้เป็นแบบคู่หน้าเลยนะตรงนี้เราสามารถเปิดซันรูฟได้นะครับหรือเราจะปิดก็ได้นะกดเปิดตรงนี้นะครับมีมันมีปุ่มให้เปิดแล้วเราก็ปิดแบบนี้ก็ได้นะครับรถสวยครับคันนี้ใช้งานต่อไปยาวๆนะครับสำหรับคันนี้ไม่ผิดหวังครับการันตีได้สีดำครับไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับเบาะแน่นๆตึงๆคุณมีที่วางแขนลงมานะมีม่านไฟฟ้าหลังครับแล้วก็จะมีม่านแมนนวลข้างแบบนี้ นะครับกระจกเป็นออโต้ครับข้างหลังนั่งสบายอยู่แล้วเนาะ Camry นะครับแอร์หลังมีนะข้างหลังตรงนี้นอกจากตรงนี้นะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยสรุปที่ชาร์จโทรศัพท์มีสามจุดนะข้างหลังครับเป็น ยู เอส บี เอ สองจุดแล้วข้างหน้านะก็จะมีเป็นแท่นชาร์จไร้สายครับมองไปด้านหน้าครับสะอาดสะอ้านนะครับรถสวยน่าใช้ข้างบนล่ะพรมสักหลาดไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใครสนใจ Camry สักคันครับให้คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆนะไมล์น้อยครับไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน รถสวยสภาพดีผมถ่ายให้ดูแบบดิบๆเดิมๆยังไม่ได้ล้างนะครับที่วางแขนที่วางแก้วน้ำมีให้นั่งสบายครับ Camry นะข้างบนครับไฟเป็น แอล อี ดี ครับพรมสักหลาดตรงนี้ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะสภาพดีสะอาดสะอ้านครับด้านหลังม่านไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีนะข้างหน้ามีทั้งหมดห้าใบอ่ะข้างหลังมีสองรวมแล้วเป็นเจ็ดนะครับแอร์แบ็กรวมๆแล้วเจ็ดใบความปลอดภัยดีนั่งสบายครับพื้นที่ขาพื้นที่เอ่อพิงอะไรเงี้ยนะเหลือเยอะเลยนะครับใครสนใจคันนี้ครับติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติมครับอยากดาวเท่าไหร่อยากผ่อนเท่าไหร่นะทักมานะครับเดี๋ยวคำนวณให้นะครับเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับใครสนใจรถมือสองสักคันครับที่เพชรยนต์นะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับมีอยู่สิบสถาบันการเงินรองรับนะครับทำอาชีพไหนนะครับรายได้ประมาณเท่าไหร่บางคนบอกผมภาระเยอะผมซื้อได้ไหมเงินเดือนผม สามหมื่น อันนี้มาคุยกันมีทางออกให้นะครับหรือใครเป็นเจ้าของกิจการอะไรแบบนี้ก็ซื้อได้นะครับ เครดิตดีนะครับหรือไม่มีเครดิตขอเป็นพนักงานประจำรับราชการฟรีดาวน์ได้เลยนะหรือถ้าคุณจะดาวน์คุณก็ทักมาปรึกษากันได้นะเดี๋ยวคำนวณให้นะคันนี้ครับน่าใช้แบบนี้เอาไปใช้งานต่อยาวๆผมการันตีว่าคุณไม่ผิดหวังนะสำหรับ Camry คันนี้ครับ สองจุดห้า จี ท็อปสุดเบนซินครับข้อดีของเขานะหนึ่งเลยเกียร์แปด speed ครับนะขับ smooth กว่าสองครับมีซันรูฟครับสามครับล้อแม็กสิบแปดนะครับล้อแม็กลายนี้เนาะนะแล้วก็มี paddle shift ครับเหมาะสำหรับผู้บริหารนะที่เน้นขับเองครับคุณขับสนุกกว่าแน่นอนขับสนุกกว่าเพราะเกียร์แปด speed กับ paddle shift นะครับล้อก็เหมาะสมกับตัวรถครับรถใหญ่แม็กสิบแปดท็อปสุดเบนซินนะครับในยุคปี สิบเก้า ยี่สิบ ใครสนใจคันนี้ก็ทักมาได้มาเดี๋ยวพาพี่ๆมารับชมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันดีกว่า นะว่าโครงสร้างหลักเป็นยังไงบ้างนะครับมา ดูข้างหลังกันไอ้ดูข้างๆกันนะครับหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะไม่มีรอยประแจใดๆนะครับบนล่างเลยสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆครับเดี๋ยวดึงด้านข้างให้ดูนะครับสำหรับพวกโครงสร้างหลักของตัวรถแน่นมากนะยังไม่มีใครเคยดึงมั้งเนี่ย อันนี้ นะครับ กระดูกงูเนาะ Sportsman Arch ครับไล่เรียงกันไปแบบนี้สวยๆเลยครับ นี่ นะรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำครับแกะเช็คให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วดูคลิปผมจบนะเหมือนคุณมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยรอยหนีบชุบบ่อสีครับ Sportsman Arch กระดูกงูอยู่ครบๆนี่สภาพดีนะครับหลังโครงหลังคาครับไม่มีรอยบุบใดๆนะย้ำนะหลังโครงหลังคาไม่มีรอยบุบใดๆนะครับพาเช็คโครงสร้างละเอียดอยู่แล้วครับนะเมื่อกี้เราดูด้านข้างด้านหลังไปแล้วรอบคันไปแล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งด้านตรงข้ามคนขับกันบ้างนะครับสำหรับโครงสร้างหลักของตัวรถครับ นี่รอยหนีบชุบเบาะสีฝั่งนี้อยู่ครบครับ กระดูกงูไล่เรียงกันไปเนาะสภาพดีสภาพเดิมครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆ ไม่ผิดหวังนะ ย้ำนะครับ ซื้อถ้าจะเอาเบนซินล้วนน่ะคุณเล่น สองจุดห้า จี ดีกว่าประหยัดน้ำมันเท่า สองจุดศูนย์ จี ครับ แต่คุณขับดีกว่าไม่อืดนะนะมีคนนั่งหลังเยอะไม่อืดนะครับ รถมันใหญ่แต่เครื่องมัน สองพันห้าร้อย แรงม้ามัน สองร้อย ม้านะแล้วก็มี paddle shift อะไรแบบนี้เนาะขับเองขับดีกว่านะครับรอยหนีบชุบเบาะสีอะไรต่างๆอยู่ครบนะข้างหลังนะครับ แล้วก็นี่เดือน November สิบเก้า นะตามที่บอกไปนะครับรถผลิตปลายปีนะหัวน็อตครับคมๆเดิมๆไม่มีรอยประแจแกะนะครับใดๆนะสติ๊กเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบๆครับกระดูกงูนะทุกซอกทุกมุมครับให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับแบบนี้ซื้อได้นะครับนะผมไม่ได้แบบดูแบบมั่วๆนะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐาน ตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะมีใบ cer มีใบการันตีครับสำหรับการตรวจรถครับเผื่อใครสนใจคันนี้ครับใช้งานต่อไม่ผิดหวังนะฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับรถเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างตามที่บอกนะแบตเตอรี่เกินปีเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะตามมาตรฐานเพชรยนต์ครับคัดรถสวยเกรด A แบบนี้นะแล้วก็ด้านหน้าครับมาดูนะหัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแกะเลยคุณนะมีแต่คราบฝุ่นหน่อยนะ แต่ไม่มีรอยแกะเลยนะครับเบ้าโช้คต่างๆเดิมๆนะครับสปอตเมนอาร์คนะครับแล้วก็รอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆ ครบเลย นี่รูระบายอากาศนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังนะ ตรงนี้ซีลเรียบๆครับไม่มีชนมานะจนมันบุบอะไรต่างๆมาอย่างแน่นอนนะครับหัวน็อตฝั่งนี้เดิมๆนะครับซอกแก้มเดิมๆนะมีคราบฝุ่นหน่อยนะแต่สภาพดีนะแบตตามตามที่บอกเลยแบตเกินปีเปลี่ยนให้นะไฟหน้าไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวครับใครสนใจ Camry สักคันครับให้คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆครับ สองจุดห้า จี แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ ฟรีดาวน์นะคันนี้นะครับฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ หมื่นสามพันแปดร้อย ประมาณนี้นะแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สนใจทักมาได้เลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ